สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งในหัวข้อคอนเทนต์ที่ว่า เขาคนนั้นคนที่ห่างจากคุณไป ณ ตอนนี้เวลานี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง มาส่องความรู้สึกของเขากัน ความรู้สึกลึกๆเขาอ่ะ เขายังมีคุณอยู่หรือเปล่า แล้วเขาจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้ มาดูกันว่า ณ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ ณ ตอนนี้เขาอ่ะ รู้สึกว่ายังมั่นคงอยู่ที่คุณ คุณยังคือคนที่มีค่าสำหรับเขา เขายังรักและก็รู้สึกดีกับคุณอยู่ เขายังรักและรู้สึกดีกับคุณอยู่ เขายังไม่ได้เปลี่ยนใจไปไหน ช่วงแรกๆถ้าคุณห่างกันไปไม่ว่าด้วยจะสาเหตุใดก็ตามเขา แต่ณตอนเนี้ย เขาเหมือนเขาคิดได้แล้วเขารู้สึกดีกับคุณมากๆ เขารู้สึกว่า เหมือนไม่มีใครดีเหมือนคุณดีเท่าคุณ คุณคือคนที่ดีที่สุดสำหรับเขา คุณเป็นคนเก่ง มีความสามารถ สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง เขาอาจจะมองสืบส่องคุณอยู่ก็ได้ เขารู้สึกว่าระหว่างที่ช่วงเวลาที่คุณไม่มีเขา แต่คุณก็สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง ใช้ชีวิตได้ด้วยตัวเองอย่างมีความสุข แต่เขาก็รู้นะว่าในใจลึกๆคุณยังลืมเขาไม่ได้หรอก แต่คุณสามารถ ปรับเปลี่ยนตัวเองให้อยู่ได้ คุณเป็นคนเก่งไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเข้ามา คุณก็สามารถแก้ไขสิ่งนั้นได้ เป็นคนทำงานหาเงินเก่ง มากๆสำหรับเขา เขาชื่นชมคุณมากๆในเรื่องนี้ เรื่องที่คุณมีความสามารถเป็นคนเก่งโดดเด่น ในเรื่องการทำงานหาเงินและเป็นคนมีเสน่ห์ด้วย เขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคู่ของเขานะ ณ ตอนนี้เขาอาจจะยังลืมคุณไม่ได้ ยังคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา เขาอาจจะรู้สึกแปลกๆใจก็ได้ว่าทำไมลืมไม่ได้สักที ทั้งๆที่ห่างกันไปแล้ว และในใจลึกๆเขาก็รู้สึกว่า คุณกับเขามีอะไรหลายๆเรื่องที่เข้ากันได้ดี รู้สึกว่าพูดคุยกันแล้วเข้าใจกันได้ดี อยู่ด้วยกันได้ดีแบบเนี้ย เขาเลย เหมือนมีปิ๊งแวบในใจในความรู้สึกว่าคุณอะคือคู่ของเขา คือคนที่ใช่สำหรับเขา เพราะว่าณตอนนี้เหมือนเขาก็คิดถึงคุณอยู่ตลอด ยังลืมคุณไม่ได้ ก็เลยทำให้เขาคิดว่าคุณคือคู่ของเขา มัน มีอะไรหลายๆอย่างที่เข้ากันได้ แต่ณตอนนี้เป็นช่วงที่เขารู้สึกอึดอัดมากๆที่เขาต้องอยู่คนเดียวอยู่เพียงลำพัง อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ เขาอะอยากจะจบอยากจะเดินออกจากความอึดอัดนี้แล้วก็ได้ เขาอะยังมั่นคงยังรักคุณอยู่เสมอเหมือนเขาอยู่คนเดียวแล้วเขาคิดถึงคุณมากๆเลยทำให้เขาต้องรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจ อยู่ณตอนนี้เพราะว่าเขารักและคิดถึงคุณแต่เขาก็ยังทำอะไรไม่ได้นะตอนนี้เหมือนคุณกับเขาก็อยู่ห่างกัน ก็เลยทำให้เขาค่อนข้างจะคิดมาก เขาอะอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ไปต่อกับคุณนะ เขารู้สึกว่า คุณคือคนที่เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์นี้ไปต่อมากที่สุด คุณคือคนที่อยู่ในใจในความรู้สึกของเขามากที่สุดนะตอนนี้ อะไรที่ เขาอะ ไม่เคยได้ทำให้คุณเขาอยากทำให้คุณทุกอย่างเลยเขาคิดมาแล้วว่า ถ้าเขามีโอกาสได้กลับมา หาคุณอีกครั้งคุณให้โอกาสเขาอีกครั้งอ่ะเขาจะ ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันดีที่สุด ที่เคยผ่านๆมา มาดูกันว่า เขาอ่ะจะ take action กับคุณยังไงจะมาหาคุณหรือเปล่า มาดูกันจะกลับมาหาคุณไหมณตอนนี้เหมือนเขายังนิ่งอยู่ ยังนิ่งๆอยู่แต่ว่าเขาก็รู้สึกหึงหวงคุณนะเขาเหมือนเขาไม่อยากให้คุณใกล้ใคร ไม่อยากให้คุณคุยกับใครเขาอาจจะ แอบส่องแอบมองคุณอยู่ อาจจะเห็น มีอะไรที่แปลกๆไปหรือว่าเขาอาจจะคิดเองก็ได้คิดไปเองว่าเหมือนคุณ มีคนคุยแล้วหรือว่าคุณเหมือนคุณ มีความสุขอยู่กับตัวเองอาจจะมีใครแล้วหรือเปล่าอาจจะคิดไปเองแบบเนี้ย เหมือนเขายังหึงหวงคุณอยู่ไม่อยากให้คุณอยู่ใกล้ใครไม่อยากให้คุณมีใคร แล้วณตอนนี้เหมือนเขาก็ค่อนข้างจะรู้สึกอึดอัดพอสมควรที่เขายังทำอะไรไม่ได้นะตอนเนี้ย เหมือนเขาต้องอยู่นิ่งๆไปก่อน ตอนนี้เหมือนยังจะต้องมีการห่างกันไปก่อนสักระยะหนึ่ง เหมือนเขายังนิ่งๆอยู่ยังไม่กลับมา น่าจะต้อง ที่เขาห่างกับคุณไปนะเขาไม่ได้ แบบ จะห่าง จะตั้งใจห่างอาจจะเหมือนมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาต้องเดินออกไปอาจจะแบบเข้ากับคุณไม่ได้หรือว่าอาจจะอยู่ด้วยกันแล้วมีปัญหากันตลอด หรือบางคนอาจจะมีคนอื่น แต่ว่านะตอนนี้เหมือนเขา จะรู้สึก คิดได้แล้วว่า สิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาได้เผชิญอยู่ณตอนเนี้ยมันเป็นยังไงบ้าง เขารู้สึกว่า อยากมาง้อคุณ เขามีโอกาสที่จะมาง้อคุณนะ เขากำลังคิด ถ้าถามว่าเขานิ่งไหม เขาก็นิ่ง นิ่ง เป็นช่วงที่นิ่งเพื่อตัดสินใจ นิ่งเพื่อคิดทบทวน แต่ในใจลึกๆแล้วเขาอยากกลับมาง้อคุณ เพราะว่าเขาเหมือนอยู่คนเดียวไม่ได้เลย คิดถึงคุณมากๆ คิดถึงคุณหนักมากเลย จนไม่อยากจะทำอะไรเลยอะ ไม่ว่าจะมีใครเข้ามาหรือว่าอะไรก็ตามแต่เหมือนเขาจะแบบไม่อยากทำอะไรไม่อยากสนใจอะไรเลย เขาค่อนข้างรู้สึกเสียใจมากๆ เขารู้สึก เสียใจมากๆกับเรื่องราวที่ผ่านมา แต่ ถ้าเขาได้กลับมาเนี่ย เขามีโอกาสจะกลับมาแน่นอน ถ้าเขาได้กลับมาคุณให้โอกาสเขาอีกครั้ง เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองทำ ทุกอย่างให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันดีขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าเขารู้แล้วว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ดี มาบทสรุปเขาจะกลับมาไหม สรุปเลย กลับ เขามีโอกาสจะกลับมานะ เพราะว่าคุณคือคนที่เขารักมากที่สุด คือคนที่สำคัญที่สุดสำหรับเขานะตอนนี้เลย เขาเหมือนเขายังคิดถึงคุณอยู่ตลอด คิดถึงเรื่องราวในอดีตที่เคยมีความสุขกับคุณที่เคยทำอะไรร่วมกัน สิ่งดีๆร่วมกัน เขายังนึกถึงคุณอยู่ตลอด เพราะว่าคุณคือความสุขของเขาที่มันผ่านมาเขาอาจจะเคยได้ทำผิดไป แต่ว่าณตอนนี้ เขา รู้สึกแล้วว่าใครที่สำคัญที่สุด ใครที่ เขาอยู่ด้วยแล้วมีความสุข ใครที่ เหมือนคุณน่ะ ยังอยู่ในความรู้สึก อยู่ในความคิด ใน ความรู้สึกลึกๆของเขาอยู่ตลอด ในบางครั้งเหมือนเขา คิดที่จะลืมคุณ แต่ว่าเขาก็ทำไม่ได้ เหมือนคุณอยู่ในหัวสมองในความรู้สึกของเขาอยู่ตลอด ยังวนเวียนอยู่ตลอด คือยังลืมคุณไม่ได้ ยังลืมคุณไม่ได้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าคุณ เป็นคู่กันไง คุณเหมือนเป็นคู่กันที่เขาคิดว่าคุณเป็นคู่กัน ก็เป็นจริงๆถ้าใครเป็นคู่กันแล้วถึงจะห่างกันไปแค่ไหน มันก็มีโอกาสที่จะย้อนกลับมาหากันได้ เพราะว่าเขารู้สึกแบบนี้ รู้สึกกับคุณแบบเขายังลืมคุณไม่ได้ ยังนึกถึงอยู่ตลอดเวลา ยังอยู่ในความคิดในความรู้สึก คุณกับเขามีโอกาสที่จะได้กลับมาพัฒนากันเหมือนเดิม ความสัมพันธ์กันต่อไป เพราะว่า ไม่สามารถลืมกันได้แล้วก็เป็นคู่กันด้วย เพราะจะต้องกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์กัน ถ้ากลับมาครั้งเนี้ยต้องเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกว่าเดิม ถ้ากลับมาแล้วความสัมพันธ์นี้ไม่ดีก็อาจจะต้องมีการแยกกันอีก เพื่อไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น เพื่อที่จะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ย ไปกันต่อแล้ว ไปกันต่อได้เรื่อยๆแบบยาวๆถ้าพัฒนาตัวเองไม่ได้ก็จะมีการห่างกันไปอีก เหมือนดูต่างฝ่ายต่างยังมั่นคงต่อกัน ยังรู้สึกดีต่อกัน อยู่ แต่ว่าถ้าได้ห่างกันไปแต่ละครั้งอ่ะ ต่างฝ่ายต่างจะรู้สึกอึดอัด รู้สึก อึดอัดในตัวเองในความรู้สึกเหมือนทำอะไรไม่ได้ คิดถึงก็ทำอะไรไม่ได้ ยังอึดอัดตัวเองอยู่ตลอด ถ้าช่วงเวลาระยะเวลาที่ห่างกันไปอ่ะ ต่างฝ่ายต่างยังจะรู้สึกอึดอัดอยู่ตลอด รู้สึกอึดอัดไม่สบายใจ การนิ่งในครั้งนี้เป็นการนิ่งที่คิดทบทวนของเขาอ่ะ เขาจะกลับมาง้อคุณอย่างแน่นอน กลับมาง้อมาขอคืนดี อยากกลับมาเป็นเหมือนเดิมเหมือนเมื่อก่อน แต่ว่ากลับมาครั้งนี้เหมือนเขามีการเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว มีการกลับมาที่ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอน เพราะว่าคุณทั้งสองคนเป็นคู่กัน สามารถพัฒนากันไปได้ อาจจะเป็นการพัฒนากันไปเรื่อยๆแบบช้าๆ แต่ว่ามั่นคงแน่นอน ค่ะ ก็จะประมาณนี้ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ